สียเวลากันนะคะ รายการแรกนะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญเป็นปี 2507 ค่ะ ตัวเหรียญนะคะเป็นปี 2507 เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้ รายการที่1นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่1 300 บาทนะคะ รายการที่1ค่ะ เนี่ยนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่2 รายการที่2นี้นะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ รายการนี้รายการที่2 300 บาทค่ะ รายการที่2 300 บาทนะคะ รายการที่2ค่ะ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่2 รายการต่อไปค่ะ รายการที่3เป็นพระเนื้อดินค่ะ เป็นพระรอดเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พระรอดเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่3 300 บาทค่ะ รายการที่3 300 บาทนะคะ รายการที่3ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่4เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สภาพใช้ รายการที่4นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สภาพใช้มาแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่4 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่4ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่5เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขไม่ทราบที่ค่ะ ไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ ด้านหลังมีรอยจานยันสวยๆเลยค่ะ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะคะ รอยตัดข้างสวย เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 5 300 บาทค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะคะ 300 บาท รายการที่ 5 ด้านหลังมีรอยจารนะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 6 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อสีเงินนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรล่างเป็นเนื้อสีเงินปี 2517 ค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเนื้อสีเงินเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี 2517 นะคะ สวยเดิม รายการนี้รายการที่ 6 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 6 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 7 เป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆนะคะ องค์นี้สภาพใช้เหรียญหล่อโบราณค่ะ ขอบข้างนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง รายการที่ 7 300 บาทนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 7 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 8 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์เนื้อหนึบๆเก่าๆแบบนี้ค่ะ สีดำๆเป็นคราบราดำนะคะพี่ สีดำๆนะคะ เป็นคราบราดำติดด้านหน้ามานะจ๊ะ เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย เนื้อหนึบๆนะคะพี่ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 8 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นพระไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรนะ เหมือนเป็นนาคปกนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 9 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 9 พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ 083 437 4753 083 437 นะคะ 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดกันเนาะ ราคาไปต่อกันได้นะคะ รายการนี้รายการที่ 9 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 10 รายการที่ 10 นี้ค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 10 300 บาท รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 10 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นะคะ รายการ 11 เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำปี 2467 ค่ะ สวยเก่านะคะ สภาพยังดูดีอยู่ รายการนี้นะคะ รายการที่ 11 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 11 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 เป็นเหรียญหล่อนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ รายการนี้รายการที่ 12 300 บาทค่ะ รายการที่ 12 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะ เนี่ยนะคะ พระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ สวยๆเดิมๆคราบกรุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะ สวยๆเดิมๆนะคะคราบกรุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 13 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 13 ค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่รายการที่ 14 แล้วนะ รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินเก่าๆสภาพใช้ค่ะ เนี่ยนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ เก่าๆสภาพใช้มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลยค่ะ เนื้อหนึบๆเก่าๆหน้าตาท่านยังชัดเจนอยู่นะคะ รายการนี้รายการที่ 14 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 15 นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ สภาพใช้ค่ะองค์นี้ เก่าๆเขียวๆนะคะ เนื้อสวยแบบนี้เลย ผิวสวย เก่าๆสภาพใช้แบบนี้นะคะ รายการที่ 15 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 15 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 16 นะคะ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ค่ะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ เก่าๆไม่ทราบที่สภาพใช้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 16 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 16 300 บาทค่ะ รายการที่ 16 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 17 เป็นพระลีลาเนื้อดินค่ะ องค์นี้ พระลีลาเนื้อดินเก่าๆนะคะ สภาพใช้ สวยเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ สภาพใช้ เนี่ยนะคะ เนื้อดินแห้งๆค่ะ เก่าๆ รายการนี้นะคะ รายการที่ 17 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 17 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18 ค่ะพี่ รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นพระรูปเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ องค์นี้ด้านหลังจะมีตัวฉอชิงแบบนี้ค่ะ สวยๆนะคะ สวยๆ สภาพดี สภาพใช้นะคะ สวยสภาพดีสภาพใช้รายการนี้นะคะ รายการที่ 18 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 18 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19 รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2482 ค่ะ ไม่มีห่วง เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ปี 2482 ไม่มีห่วงนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆเลยค่ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 19 300 บาทค่ะ รายการที่ 19 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 20 เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อผงคลุกรักค่ะ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรักนะคะ เก่าๆไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่ 20 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 20 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 เป็นพระเนื้อชินค่ะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ พระเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบกุนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 21 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2470 นะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 2470 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่ 22 300 บาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ ราคาไปต่อกันได้ค่ะ ทุกคลิปกันเลยนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้ออัปปาก้านะคะ สวยๆแบบนี้ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้าสวยๆแบบนี้เลย ตัวเหรียญเป็นปี 2521 นะ ตัวเหรียญเป็นปี 2521 ค่ะ สวยๆขอบข้างดูดีแบบนี้ค่ะ รายการนี้รายการที่ 23 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองเก่าแบบนี้ค่ะ ถักเชือกนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ลงรักถักเชือกปิดทองเก่ามาสวยๆแบบนี้เลย สวยเก่าเดิมรักสวยๆนะคะ ปิดทองด้านหน้ามา รายการนี้นะคะ รายการที่ 24 300 บาทค่ะ รายการที่ 24 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 25 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆ ด้านหลังเขียนปี 2519 นะคะ เหรียญเก่าเหรียญสวยสภาพดีนะคะ ใบหน้าท่านยังชัดเจน นิ้วมือนิ้วเท้าสวยๆนะคะ มีโค้ดด้านหน้าจ้ะ มีโค้ดด้านหน้านะจ๊ะองค์นี้ รายการนี้รายการที่ 25 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 300 บาทค่ะ รายการที่ 25 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อสีเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมมาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองสวยพร้อมนำขึ้นคอค่ะ มาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบนะคะ ไม่มีแกะนะคะ องค์นี้เนี่ยนะ รอยพับชัดเจนสวยๆแบบนี้เลย รายการที่ 26 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆ เนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆทั่วทั้งองค์แบบนี้นะ สภาพผ่านการใช้งานมารายการที่ 27 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 28 นะคะ รายการนี้เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการที่ 28 ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สวยๆนะคะ สภาพดีแบบนี้เลยนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลย รายการที่ 28 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ 300 บาท รายการที่ 28 ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้